อันนี้ก็สิเป็นเหตุการณ์วันเสาร์หรรษาอีกแล้ว แต่งตัวงามๆหาขี่รถเลาะ เลาะหยังบาติ บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกค่ะ นั่งเลาะขี่รถตากแอร์หาซื้อน้ำเก๊กฮวยตั๋ว <laughs> สเต็ปเฮายามอยู่ต่อหน้าผู้ชายหน่วยบักพร้าวหน่วยเดียวก็ทำเป็นอุ้มบ่ไหวบ่แกน แต่ว่าถ้าแม่นได้อยู่นำกันตะแก๊งชะนีนะ ยกลังเบียร์ 10 ลังพร้อมกันก็บ่หนักค่ะ <laughs> ก็แนวมักเนาะสู ถามว่าบ่หนักอีหลีบ่ บ่ ละเบิ่งหญิงจนหน้าฉันแดงเบิด มื้อนี้เฮาก็สินั่งกินนั่งเป๊กกันอยู่แค่สามคน ก็กินอยู่ไสว่าติ ก็กินอยู่เฮือนพี่ส้มโอนี่ล่ะค่ะ สมาชิกร่วมวงของเฮามื้อนี้ก็สิมีนำกันแค่สามคน ก็สิมีฉัน มีพี่ส้มโอ แล้วก็พี่เลขา เฮาก็สิกินแต่นำรุ่นพี่ เฮาเป็นน้องหมู่ เฮาก็เลยต้องรับหน้าที่ยกลังเบียร์นี่ล่ะ บ่แม่นหยังดอก ขอให้เป็นแนวมัก ยังว่าสู้ตายค่ะ <laughs> มาฮอด พวกเฮาก็ซอยกันจัดกันเรียงกันวางสต็อก สต็อกหยังติ สต็อกน้ำเก๊กฮวยค่ะ เห็นแบบนี้ก็ตื่นตาตื่นใจ อุ้ย หญิงอบอุ่นบ่คัก มีไว้ติดตู้อุ่นใจค่ะ <laughs> กับแกล้มมื้อนี้ของเฮาก็สิมีแค่หอยแมงภู่แล้วก็ทอดปลากุบกิบ การที่สินั่งกินน้ำเก๊กฮวย การที่สินั่งป้องแป้ง หน้าตาเฮาก็ต้องเป๊ะไว้ก่อน ปากก็ต้องแดงพร้อมค่ะ เฮาก็บ่ได้ทาหลายดอก เฮาก็สิทาแค่เบาๆ เบาๆของฉันที่แปลว่าใส่รองพื้นขูดออกทาอีกได้สามคนน่ะนะ <laughs> และนี่ อันนี้ก็ย้านแต่ยอมแพ้ฉันได้สูพี่ส้มโอ เพิ่นก็ฟ้าวแล่นไปเติมปากเติมหน้า สูกับคนโสดเนาะ พี่ส้มโอนางก็เกิดก่อนฉันแค่ปีเดียว แต่นางน่ะเป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่งบ่คัก บอกเลยเด้อค่ะว่านางเป็นสาวโสด เป็นสาวสวยสาวโสด เป็นคุณแม่ป้ายแดงเลยเด้นี่พี่ส้มโอนะ และนี่ฉันน้องน้อยสุดท้องหมู่ รับหน้าที่แกะหอยแมงภู่ให้หมู่กินค่ะ เนี่ยฉันบอกแล้ว ผู้ใดใส่เฮ็ดหยังฉันเฮ็ดให้เบิด บ่กล้าหือ บ่กล้าเก่ง บ่กล้าต่อกรกับผู้ใดดอก สิกล้ามีปากมีเสียง สิกล้าเก่งอยู่แต่นำผู้เดียวก็คือเก่งกับผัวค่ะ <laughs> ถามว่ามื้อนี้ก้อนแก้วก้อนคำไปไสติ ก้อนแก้วก้อนคำก็หยุดนี่แหละค่ะ นอนอยู่ห้อง เขาน่ะเป็นคนดี บ่แม่นคนมาหานั่งพร่ำเพรื่อจับเจือแบบนี้ดอก บ่ดอก นางนั่งเฮ็ดงาน นางนั่งตัดต่อคลิปอยู่ห้อง ส่วนเมียเหรอนี่ แหนๆแหนๆแล่นหากินเหล้า อุ้ย จะแม่นบ่คูณค่ะ <laughs> บ่ดอกค่ะ ฉันก็ได้ขออนุญาตได้ชวนนางแล้ว นางก็บอกว่าบ่ บ่ พวกเธอไปกินโลด ก่อนนางสิกลับไปห้องกลับไปเฮ็ดงาน นางก็ได้มานั่งกินข้าวนำแล้วล่ะ กินข้าวแล้วๆ นางก็เลยบอกพี่เลขา บอกพี่ส้มโอว่าขอตัวไปนอนก่อน และอีกอย่างนางก็สิไปหาตัดต่อคลิปที่เฮ็ดค้างไว้นั่นนะ ส่วนสามคนนี้ก็นั่งดวลนั่งต่อสู้กันต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นเวลาแค่ช่วงเที่ยงเนาะ วันนี้ก็ยาวไปยาวไป ไม่สามารถกำหนดเวลาได้ <laughs> FC หลายคนก็ถามฉันว่ายาย เจ้ามีเวลาพักตับบ่ เอาหญิง ก็วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนั่นเด้ มื้อพักตับฉันน่ะ วันธรรมดานี่ฉันบอกไว้เลย ฉันนอนตะเวนกินน้ำมะเขือเทศ อนามัยดูแลตัวเอง รักสุขภาพ นอนมาร์กหน้าพุ้นเด้อ เฮ็ดสปงสปา ขัดผงขัดผิวพร้อมค่ะ นั่นละก็มื้อที่ได้พักตับ แต่ว่าวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันศุกร์ สภาพก็สิอุยุอะยะอย่างที่เห็นนี่ล่ะ <laughs> เอาก็ห้ามื้อต่อสองมื้อ มันก็ทดแทนกันได้อยู่ พี่เลขาผู้เสื้อขาวๆนั่น นางก็อุตส่าห์ขับรถข้ามมาจากสะพานสี่มากินนำพุ้นเด้ ทีแรกก็ว่าสินอนเล่นอยู่กับก้อนแก้วก้อนคำนั่นล่ะ ว่าสินอนพักผ่อน แต่ว่าพอแต่เอื้อยแต่พี่มาหาเนาะ เฮาก็เลยบ่อยากขัดศรัทธา ก็พ้องว่าอยากว่ามักพร้อมแล้ววะ <laughs> ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป น้ำเก๊กฮวยก็ได้เข้าเส้นเลือดเรียบร้อยแล้วค่ะ สภาพก็เลยสิเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละหญิง <laughs> อันนี้ฉันก็สิมาจำลองเหตุการณ์ที่แบบมานั่งสวยๆ ขายสวยให้เบิ่งเด้อ นั่งขาไขว่ห้างกินแบบผู้ดีผู้ดี แต่เบิ่งจังใดจังใดมันก็บ่คือค่ะ ขนาดพี่เลขายังว่าเลยอย่าพยายามเถาะนางฟ้ามันดูฝืน พี่ส้มโอก็ว่าเนาะ ฉันเบิ่งแล้วมันดูปลอมมากเลยอะ <laughs> หลังจากเอื้อยสองคนนั่นท้วงเนาะว่าเรียบร้อยบ่คือดอก อีนี่ก็เจิดก็เซินเลยตั๊วค่ะ เอาซะสองคนนี่นั่งเบิ่งจนวินมองๆจนตาลายเนาะ พี่ส้มโอนางเลยว่าเนาะ เอาเถาะเอาเถาะ แต่กินเบียร์กูก็เมาพอแฮงแล้ว อย่าให้ฉันได้นั่งวินนำท่ากางปีกเธอเถาะ ฉันสิเมาคักกว่าเก่าพะนะ <laughs> สักพักเจ้าของบ้านพี่ส้มโอนางก็ใจดีค่ะ นางก็ได้ไปเฮ็ดเกาเหลาไปต้มเกาเหลามาสู่พวกฉันกิน เฮาก็ตอบแทนแม่ครัวโดยการเสิร์ฟน้ำเก๊กฮวย แต่ว่าแม่ครัวก็ทรงสิได้ที่แล้วล่ะ แล้วเบิ่งกระดกผิดแก้ว ขลาดสิเอาน้ำต้มเกาเหลามากระดกแทนค่ะ <laughs> นี่ล่ะความมักม่วนความมักย่องของพวกฉัน บ่มีดอกพากันนั่งกินสิมานั่งคลิปหล่อคลิปลุกบ่มีค่ะ เป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้น ม่วนจั่งใดก็ม่วนจั่งซั้น บ่มีแบบเจ้ายศเจ้าอย่างถือโตอิหยังทั้งสิ้น และนี่สูสองคนนั้นเปิดเพลงอิหยังก็บ่รู้ เพลงฝรั่งสู ฉันฟังนำบ่เป็น อ้อย แฮ่งฟังเพลงฝรั่งเพลงสากลทางนี้แฮ่งเมาคักกว่าเก่า <laughs> อันนี้ก็สิเป็นหน้าตาเกาเหลาที่พี่ส้มโอเฮ็ดมาให้พวกฉันซดฮ้อนๆ ระหว่างที่กำลังสิซึมๆ น้ำเก๊กฮวยกำลังสิได้ที่แล้ว ได้ซดได้กินเกาเหลาฮ้อนๆก็ส่วงขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็พากันนั่งเว้านั่งฝอยนั่งโสเหล่เว้านัวหัวม่วนกันต่อ ชะนีดุจก็ได้แต่บอกพวกเอื้อยๆว่าพอแล้วเด้อ บ่ต้องรินให้ดุจอีกแล้วเด้อ ดุจสิเมือบ้านไปหาก้อนแก้วก้อนคำแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 4 โมงแลงแล้วเนาะสู แต่พอพี่เลขาได้ยินนางว่าใดฮู้บ่ อย่าฟ้าว คำว่าอย่าฟ้าวของนางก็พร้อมกับรินน้ำเก๊กฮวยให้ฉันต่อค่ะ อีนี่ก็ด้วยความที่บ่กล้าปฏิเสธเอื้อยเขา ก็ดูดเอาดูดเอาคำตาสวดค่ะ <laughs> สภาพฉันตอนแรกที่ซดเกาเหลาจากที่กำลังสิส่วง ฉันก็ได้กลับมาตาฟาดตาฟางอีหลากอีเลียอีกรอบ ก็เลยได้เต้นสักกะโยงโค้งเคงอีหลากอีเลียอย่างที่เห็นนี่ละหญิง <laughs> ระหว่างที่นั่งกินอยู่นี่ สภาพฉันมันก็เริ่มได้ที่แล้วเนาะ ฉันก็เลยได้แอบจับโทรศัพท์แอบแชทหาตัวซอย นั่นก็คือแชทหาก้อนแก้วก้อนคำ บอกนางว่าใดฮู้บ่ เธอ 5 โมงแลงเธอสิไปเตะตะกร้อแม่นบ่ ก่อนเธอสิไป เธอมาฮับฉันอยู่เฮือนพี่ส้มโอกลับไปส่งห้องแหน่เด้อ นางบอกว่าใดฮู้บ่ เออๆ ไปก็เห็นล่ะ แต่คันบ่ไปก็นั่งกินต่ออยู่นั่นโลดเด้อ พะนะ ป๊าด บักอันนี้คือกล้าถิ่มเมีย <laughs> อันนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแลงเกือบ 5 โมงแลงแล้วค่ะ และนี่ฝีมือการทำลายล้างของผู้หญิงสามคน น้ำเก๊กฮวยหนึ่งลังและอีก 4 ขวดเนาะๆ และนี่อัศวินขี่ม้าขาว ฉันอยากสิร้องเพลงนี้เลย เธอมาได้ทันเวลาพอดี <laughs> กลับมาฮอด 5 โมงแลงฉันก็หลับตะเลิดตะเลอจนว่าฮอด 2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่ม เขากลับมาจากเตะตะกร้อ เขาก็ได้มาหาเฮ็ดแนวกินกินเอง ก็คือได้มาต้มมาม่าใส่ปลากระป๋อง เขาเห็นแล้วเขาก็เหลียโตน เขาก็ต้มมาม่าสู่กินนำ นี่ล่ะความใจดีและความน่ารักความละมุนของก้อนแก้วก้อนคำ <laughs>